สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งกับสาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้ใน EP นี้เราจะพาท่านผู้ชม มารับทราบผลศึกฟุตซอลโลก 2024 กลุ่ม F นัดสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย ในวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับอิหร่าน ทีมฟุตซอลที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย ได้เปิดฉากพบกับฝรั่งเศส ทีมฟุตซอลที่กำลังสร้างชื่อเสียงในเวทีโลก โดยทั้งสองทีมมีแต้มสะสมเท่ากันที่ 6 แต้ม จาก 2 เกมที่ผ่านมา การแข่งขันครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความคาดหวังจากแฟนบอลทั่วโลก ที่ต่างจับตามองอย่างใจจดใจจ่อเมื่อเสียงกลองดังสนั่นในสนาม การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นอย่างเข้มข้นในครึ่งแรกผู้รักษาประตูของอิหร่านแสดงท่าทางที่น่าแปลกใจเมื่อเขาครองบอลไว้นานถึง 4 วินาที โดยไม่สนใจถึงการหมดเวลาที่กำลังจะมาถึง ส่งผลให้เกิดเสียงโห่จากแฟนบอลทั่วสนาม ฝรั่งเศสเองก็ไม่สามารถแสดงความพยายามในการทำประตูอย่างจริงจัง เมื่อพวกเขาได้รับฟรีคิกถึง 2 ครั้ง แต่กลับยิงไม่ให้เข้ากรอบ ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่บรรยากาศในสนามเริ่มเข้มข้นขึ้น ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ 0-0 ทุกคนรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ลอยอยู่ในอากาศ ในขณะที่บรรยากาศในสนามเริ่มเข้มข้นขึ้น ครึ่งแรกจบลงด้วยสกอร์ 0-0 ทุกคนรู้สึกถึงความตึงเครียดที่ลอยอยู่ในอากาศ แฟนบอลเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับกลยุทธ์และการเล่นของทั้งสองทีมอย่างมากมาย เมื่อเข้าสู่ครึ่งหลัง อิหร่านกลับมาเปิดเกมบุกอย่างไม่รีรอ ในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำประตูแรกได้ แต่สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบอลคือ ท่าทางของผู้รักษาประตูฝรั่งเศสที่ดูเหมือนตั้งใจขยับขาหลบลูกบอลที่พุ่งเข้าหาอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งทำให้แฟนบอลทั่วสนามต่างเริ่มสงสัยว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล หลังจากนั้นอิหร่านไม่หยุดยั้งและยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง ปิดเกมด้วยสกอร์ 4-1 ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์กลุ่ม F และก้าวเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายอย่างภาคภูมิ ในขณะที่ฝรั่งเศสที่แพ้ในเกมนี้ต้องพบกับทีมชาติไทยในวันที่ 27 กันยายนเวลา 19:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย ในระหว่างนี้มิเกลโรดิโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตซอลทีมชาติไทยได้โพสต์ข้อความอย่างดุเดือดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว หลังจากที่เขาไปชมการแข่งขันระหว่างฝรั่งเศสและอิหร่าน ในเกมที่มีการวิจารณ์เรื่องการเล่นของทั้งสองทีม แม้ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอิหร่านที่ชนะไป 4-1 แต่เขากลับมองเห็นการขาดแฟร์เพลย์และความเป็นนักกีฬาที่ดี มิเกลแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรง โดยเฉพาะกับจังหวะที่ผู้รักษาประตูของฝรั่งเศส พยายามดึงขาหลบลูกฟุตซอล เขากล่าวถึงความผิดหวังของเขาต่อทีมงานและนักกีฬาจากทั้งสองชาติ โดยมีข้อความที่สื่อถึงความรังเกียจและความเคารพที่เขาได้สูญเสียไป ในขณะที่ตัวเล็กช้างศึกทีมฟุตซอลอันดับ 9 ของโลก เตรียมเผชิญหน้าศึกครั้งสำคัญกับฝรั่งเศส ทีมอันดับ 10 ของโลกในฟุตซอลโลก 2024 แมตช์นี้เต็มไปด้วยความตึงเครียด หากไทยสามารถผ่านด่านหินนี้ได้สำเร็จ พวกเขาจะสร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย เป็นครั้งแรก ซึ่งนับเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่สำหรับทีมชาติไทย ความคาดหวังของแฟนบอลไทยกำลังพุ่งสูง วันที่ 27 กันยายน เวลา 19:30 น.นี้ จะเป็นจุดตัดสินอนาคตของทีมชาติไทยบนเวทีโลก พวกเขาจะสร้างปรากฏการณ์ได้หรือไม่ จับตามองการต่อสู้ครั้งนี้อย่างใกล้ชิด การแข่งขันจะเต็มไปด้วยความระทึกและความหวังของคนไทยทั่วประเทศ ท่านผู้ชมครับ นี่คือตารางประกบคู่แข่งขันฟุตซอลโลก 2024 รอบน็อกเอาท์ รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ 24 กันยายน 2567 ยูเครนพบกับเนเธอร์แลนด์ ผู้ชนะของคู่นี้นะครับจะไปพบคู่ชนะระหว่างสเปนกับเวเนซุเอลาในวันที่ 29 กันยายน บราซิลพบคอสตาริกา ผู้ชนะคู่นี้นะครับจะไปพบกับผู้ชนะระหว่างอิหร่านกับโมร็อกโกในวันที่ 29 กันยายน วันที่ 25 กันยายน 2567 สเปนพบเวเนซุเอลา ผู้ชนะนะครับจะไปเจอกันระหว่างยูเครนกับเนเธอร์แลนด์ ปารากวัยพบกับอัฟกานิสถาน ผู้ชนะจะไปพบระหว่างไทยกับฝรั่งเศสในวันที่ 30 กันยายน โปรแกรมการแข่งขันวันที่ 26 นะครับ 26 กันยายน 2567 อิหร่านพบโมร็อกโก ซึ่งคู่นี้นะครับ เจอบราซิลกับคอสตาริกา ถ้าใครชนะนะครับวันที่ 29 กันยายนคือแมตช์แข่งขัน คู่ที่ 2 ในวันที่ 26 นะครับโปรตุเกสพบกับคาซัคสถาน ซึ่งคู่นี้ผู้ชนะนะครับจะไปพบกับผู้ชนะระหว่างอาร์เจนตินากับโครเอเชียในวันที่ 30 กันยายน ส่วนวันที่ 27 กันยายนอาร์เจนตินาพบโครเอเชีย ผู้ชนะนะครับจะไปเจอโปรตุเกสกับคาซัคสถานในวันที่ 30 กันยายน ไทยพบฝรั่งเศสผู้ชนะนะครับจะไปพบระหว่างปารากวัยกับอัฟกานิสถานในวันที่ 30 กันยายน ท่านผู้ชมครับการแข่งขันระหว่างอิหร่านกับฝรั่งเศส ฝรั่งเศสอิหร่านการละครก็ได้จบลงไปแล้ว ซึ่งก็ถือเป็นกลยุทธ์ที่หลายทีมในโลกนี้ มักใช้ในการแข่งขันเพื่อหลีกเลี่ยงการพบกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งในรอบถัดไป ซึ่งหลายๆทีมนะครับก็ต้องนึกถึงกลยุทธ์การเล่น ทีมที่ต้องการหลีกเลี่ยงการพบกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งนะครับมักจะปรับกลยุทธ์การเล่น โดยอาจไม่เน้นการโจมตีอย่างเต็มที่หรือเลือกนะครับที่จะเล่นเกมรับเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด การวิเคราะห์คู่แข่ง ทีมจะต้องศึกษาข้อมูลของคู่แข่งในกลุ่มต่างๆ เพื่อประเมินว่าทีมใดจะเป็นคู่แข่งที่ต้องการหลีกเลี่ยง โดยพิจารณาจากผลงานที่ผ่านมา ความแข็งแกร่งของนักเตะและรูปแบบการเล่น การใช้ทรัพยากร ทีมอาจเลือกใช้ผู้เล่นตัวสำรอง หรือนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย เพื่อไม่ให้เสี่ยงกับนักเตะตัวหลักที่อาจต้องเผชิญกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งในรอบถัดไป การจัดอันดับและระบบการแข่งขัน การวิเคราะห์สถานการณ์ของแต่ละทีมในกลุ่มนะครับ ช่วยให้ทีมเข้าใจว่าการแพ้หรือเสมอจะส่งผลต่อการจัดอันดับในรอบต่อไปอย่างไร แรงจูงใจทางจิตใจ ทีมต้องมีความมุ่งมั่นในการเล่นอย่างเต็มที่ แต่หากพวกเขารู้ว่าการชนะจะทำให้ต้องเผชิญกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง อาจเลือกที่จะเสมอหรือแพ้ เพื่อไปเจอกับคู่ต่อสู้ที่คิดว่ามีความอ่อนกว่า การใช้กลยุทธ์เหล่านี้นะครับจึงเป็นเรื่องที่เห็นได้ทั่วไปในวงการกีฬา โดยเฉพาะการแข่งขันในระดับสูงที่ต้องมีการคิดวิเคราะห์อย่างรอบคอบ ท่านผู้ชมครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเล่นของฝรั่งเศสอิหร่านการละคร ช่วยแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ และนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้ ท่านผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ